อยากเห็นรอยยิ้มของชาวไร่ขิง ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง ให้มีแต่ความสุขแสน มีหนี้ได้ใช้ มีบุญคุณได้ทดแทน มั่งมีเงินล้านเงินแสน สู่แดนสุขสันต์หรรษา
ครับโครงการสร้างรอยยิ้มนะครับให้กับผู้สูงวัย นะครับในเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับ ก็เป็นความร่วมมือนะครับของหลายภาคส่วน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองสวัสดิการและสังคม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ รองนายกนะครับเลขา สมาชิกสภานะครับประธานชุมชนแล้วก็อสมในเขตพื้นที่นะครับก็ร่วมกันดูแลนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มาสร้างรอยยิ้มสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้กับผู้สูงวัยนะครับเราก็จะนำทีมงานนะครับทุกคนนะครับไปตรวจเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องประวัติต่างๆนะครับเพื่อจะทำยังไงนะครับให้ผู้สูงวัยในเขตเทศบาลเมืองไร่ขิงเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีนะครับและแข็งแรงนะครับเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานนะครับให้ได้ยาวนานที่สุดนะครับ
จากผลการวิเคราะห์จำนวนประชากรในปีพุทธศักราช 2560 บ่งบอกถึงความเป็นสังคมผู้สูงอายุ Aging Society หรือสังคมที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่อยู่จริงในพื้นที่ต่อประชากรทุกช่วงอายุในพื้นที่เดียวกัน ในอัตราเท่ากับหรือมากกว่า10%ขึ้นไป อีกทั้งจำนวนผู้จดทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2560 มีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเฉลี่ยมีอัตราเพิ่มขึ้นถึง 209 รายต่อปี จากการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองไร่ขิง โดยการนำของนายจำรัสตั้งตระกูลธรรม นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง จึงได้มีนโยบายริเริ่มโครงการสร้างรอยยิ้มให้กำลังใจ สร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ คนพิการผู้ด้อยโอกาสขึ้น เพื่อให้บริการประชาชน ทั้งการให้คำแนะนำการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ การดูแลสุขภาพเบื้องต้นในคราวเดียวกัน ซึ่งเป็นกลวิธีที่มีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาสุขภาพ คุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว กลุ่มเป้าหมายได้รับประโยชน์ในการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐได้ทั่วถึง มีการเฝ้าระวัง ควบคุมป้องกัน ดูแลความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โครงการสร้างรอยยิ้มให้กำลังใจ สร้างเสริมสุขภาพ ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเกิดจากแนวคิดในการมีส่วนร่วมด้วยใจ โดยการรวบรวมทรัพยากรทุกภาคส่วนในพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิง คือกลุ่มผู้นำชุมชน ภาคเครือข่ายของเทศบาล รวมถึงภาคประชาสังคม ในการสนับสนุนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ โดยใช้หลักการทำงานเชิงรุก เพื่อเฝ้าระวังควบคุม ป้องกัน ดูแลความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงแนะนำขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพของกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่ ให้คำแนะนำโดยทีมสหวิชาชีพในพื้นที่ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าพูด โรงพยาบาลสามพราน เป็นต้น และนวัตกรรมโครงการที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ จะเชื่อมโยงกับระบบเทคโนโลยีที่เรียกว่า Google Map มาดำเนินการจัดทำแผนที่ของที่พักอาศัยกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เพื่อได้รับการช่วยเหลือยามฉุกเฉินได้เร็วขึ้น และสามารถช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย และญาติผู้ป่วยในพื้นที่ ซึ่งมีประโยชน์ในภาพรวมจำนวนประมาณ 876 คน และเป็นการประหยัดงบประมาณ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 450,000 บาท โดยนำเทคโนโลยีใกล้ตัวมาปรับใช้ ได้นำพระเครื่องหลวงพ่อวัดไร่ขิง ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไร่ขิงนำมาทำกรอบและใส่แผ่น QR Code ด้านหลังองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง มอบให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ กล่อมเกลาจิตใจให้เป็นสุขในยามเจ็บป่วย ซึ่งผู้ป่วยก็เต็มใจที่จะใส่ติดตัว เพราะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง ขั้นตอนและวิธีการใช้ QR Code ในกรณีผู้เข้าร่วมโครงการ จะแจ้งศูนย์กู้ชีพเทศบาลเมืองไร่ขิงมีดังนี้ ผู้ช่วยเหลือเบื้องต้น สแกน QR Code ด้านหลังพระเครื่องหลวงพ่อวัดไร่ขิง จะพบข้อมูลของผู้ป่วยรายนั้นๆ โดยบูรณาการระบบประวัติผู้ป่วยอิเล็กทรอนิกส์ เชื่อมต่อกับศูนย์กู้ชีพเทศบาลเมืองไร่ขิง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้ารับการบริการ และเป็นข้อมูลสำหรับการรักษากรณีฉุกเฉิน หากผู้ป่วยนับถือศาสนาอื่น สามารถสแกน QR Code หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน ที่ป้ายเชือกผูกข้อมือผู้ป่วย ใช้โทรศัพท์ที่เทศบาลเมืองไร่ขิง มอบให้ผู้ป่วย แจ้งศูนย์กู้ชีพเทศบาล หรือกดกิ่งรีโมทไร้สายที่เทศบาลได้ติดตั้งบ้านผู้ป่วย แจ้งเหตุฉุกเฉินไปยังเพื่อนบ้านใกล้เคียง นอกจากนั้นเทศบาลเมืองไร่ขิง ยังมีแอปพลิเคชันกลุ่มไลน์ไร่ขิงเฮลท์แคร์โดยทีมสหวิชาชีพ เช่น โรงพยาบาลสามพราน โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ในพื้นที่ ร่วมกับเทศบาลเมืองไร่ขิง เพื่อให้คำปรึกษา แนะนำปัญหาสุขภาพแก่กลุ่มเป้าหมาย จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โครงการมีความยั่งยืน โดยพัฒนาเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับสังคมในปัจจุบัน และบริบทของผู้เข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อการช่วยเหลือที่สะดวก รวดเร็ว และทันสมัย พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในเขตเทศบาลเมืองไร่ขิง โครงการนี้ให้ความสำคัญกับกระบวนการทางความคิด โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพื้นฐานใกล้ตัว ใช้ประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรที่มีอยู่ ทำให้เกิดความประหยัดด้านงบประมาณ
ดีใจจ้า ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ
จ้า
ต้องขอขอบคุณท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมอย่างมากครับ ที่มาทำโครงการเยี่ยมผู้ป่วย ตามบ้านนะครับ ดีใจมากเลยครับ
ท่านนายก ท่านคนใจดีฮะเอาใจใส่ ประชาชนอย่างดี แล้วก็ ไม่ทอดทิ้งประชาชนเลยก็ ขอขอบคุณนายกด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ ที่มีคนมาเยี่ยมเนาะคุณป้าเนาะท่านนายกไม่ทิ้งนะคะเนาะก็ ต่อไปเทศบาลเมืองไร่ขิงก็จะไม่ทิ้งประชาชนทุกคนแน่นอนอย่างแน่นอนเลยค่ะนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลในกลุ่มนี้นะคะ เทศบาลเมืองไร่ขิงค่ะ
จากรอยยิ้มที่มีความสุขของชาวไร่ขิง ไร่ขิงสไมล์